สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงปลาดุก ใส่เผือกหอม ใส่มดแดง ใส่ปลาร้านัวๆ แล้วก็ผักขะแยงหอมๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในการเฮ็ดเมนูนี้นั่นก็สิมีปลาดุกสด มดแดง เผือกหอม ผงชูรส เกลือ ข้าวคั่ว ปลาร้าบด คะน้อหมู บักพริกสด หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักขะแยงเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นเฮาก็สิมาทุบตะไคร้แล้วก็หั่นเตรียมไว้ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาหั่นข่าเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของข่านั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งหมดประมาณหัวหนึ่ง ในส่วนของข่านี่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่เป็นข่าตาแดง เฮาก็สิใส่เป็นข่าแก่เนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิมาหั่นผักชีเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของผักชีนั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งหมดประมาณกำหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยต้นหอม ในส่วนของต้นหอมนั้นมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่เฉพาะส่วนใบก็พอเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็สิมาหั่นผักขะแยงเตรียมไว้ ในส่วนของผักขะแยงนี่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งหมดประมาณครึ่งมัดก็พอเนาะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาบักพริกสด ตามด้วยหอมแดง กระเทียม แล้วก็เกลือจักหน่อยหนึ่งใส่ลงไปในครก เสร็จแล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก แล้วต่อไปเฮาก็สิเอาหม้อใส่น้ำขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่คะน้อหมูลงไปสองก้อน ตามด้วยข่า ตะไคร้ แล้วก็มดแดงประมาณหนึ่งกำมือใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาพริกแกงที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง พอแต่ว่าเฮาใส่เครื่องเทศลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาเผือกหอมที่เฮาปอกเปลือกล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับปริมาณของเผือกหอมนั้นมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ถึงเบิดประมาณโลหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาทิ้งไว้ท่าให้แกงของเฮาเดือด พอแต่ว่าน้ำแกงของเฮาเดือดได้ที่แล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาปลาดุกที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับปริมาณของปลาดุกนั้นเฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณครึ่งโล พอแต่ว่าเฮาใส่ปลาดุกลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิใส่ปลาร้าบดลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาทิ้งไว้ท่าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยผักขะแยง ต้นหอม แล้วก็ผักชีที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเฮาได้รสชาติพอดีตามที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการเฮ็ดแกงปลาบ่ให้คาวนั่นก็คือว่าเฮาต้องท่าให้น้ำมันร้อนซะก่อนเด้อค่ะพี่น้องจั่งค่อยใส่ปลาลงไป แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่เฮาแกงนี่เฮาก็อย่าคนดุเด้อจ้า บ่จั่งซั้นเนื้อปลาของเฮามันก็จะเละได้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ